สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำตุ๊กตาสกุชชี่ชินจังนะ ครับ จากเรื่องเคยอนชินจัง ผมก็ซื้อมายกโหลเลยนะ เพราะว่ามันมีอยู่หลายแบบมาก แต่ก็ซ้ำๆกันบ้างนะ แกะออกมาเลยดีกว่า หมดแล้ว ไหนมาดูสิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มีถุงห่ออีกชั้นหนึ่งด้วย นี่ไง อันนี้เป็นชุดนักเรียนเลยครับ ที่เราเห็นในการ์ตูนนะ บีบได้นะครับ บีบแล้วคืนรูปได้นะ ชุดนี้ นุ่มนิ่มดี น่ารักด้วย มาดูแบบต่อไปกันบ้าง แบบนี้ก็น่าจะเป็น ชุดกิโมโนที่ว่าใส่หน้าร้อนไปงานเทศกาลนะ ยังไง มันจะมีรองเท้าแตะด้วยนะครับ โอ้ คือรูปได้เร็วนะ ชุดนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นกิโมโนเหมือนกัน ชุดนี้กิโมโนเยอะนะเนี่ย ยังไง เป็นรองเท้าแตะครับ ก็เอาไว้ใส่ไปงานเทศกาลดอกไม้ไฟนะ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดธรรมดา ที่ใส่ประจำในเรื่องอยู่แล้วครับ เสื้อแดงกางเกงเหลือง แต่รองเท้านี่ผมไม่แน่ใจนะว่าสีอะไรนะ บีบแล้วได้ยินเสียงลมเลย <laughs> มีสีอะไรบ้าง หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอเนี่ย แสดงว่ามีอยู่4ลายนะ ที่ผมเห็น มีอีกลายหนึ่งนี่ไง ลายสีขาว อันนี้ก็จะเป็นกิโมโนเหมือนกัน ก็เหมือนกับ สีเขียวนะ แต่แค่เป็นจุดลาย เป็นสีขาวลายจุดฟ้าเท่านั้นเอง นอกนี้ก็ซ้ำกันแล้วนะครับ ซ้ำกันหมดเลยนะ โอ้ คือรูปดีชุดนี้ ตัวต่อไปกัน ไปให้มันเร็วๆหน่อยละกันครับ เพราะว่ามันซ้ำหมดแล้วนะไง ชุดกิโมโนเยอะนะเนี่ย ชุดนี้ อันนี้ก็ชุดนักเรียน อีกแบบ คือรูปดีอยู่นะ ตรงนี้ อันนี้ชุดแดง มันน่าจะมีชุดนอนด้วยนะเนี่ย ผมว่า อยากเห็นชินจังใส่ชุดนอนบ้างเนาะ กับชุดหน้ากากแอคชั่นน่ะ ชุดแปลงร่างเป็นหน้ากากแอคชั่นด้วยแต่ผมก็อยากเห็น คืออยากให้มีชุดนั้นด้วยนะ แต่ว่ามันมีได้แค่นี้เอง สุดท้ายแล้วก็คือกิโมโน เราไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ ชุดนี้ลองไปหาเดินดูแล้วกันได้เลย มีมาให้แค่ 5 แบบเท่านั้นเอง คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ